ข้อมูลชุดหนึ่งมี 5 จำนวน ถ้าควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 18 25 และ 28 ตามลำดับ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกหาตำแหน่งก่อนค่ะ ว่าควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 นะคะ จะอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ โอเค มา พี่ปัญหาก่อนนะคะ หาตำแหน่งนะคะ step แรก หาตำแหน่งตอนนนะ ของพี่ปั้นคือตำแหน่งนะจ๊ะ ค่าควอไทล์ที่ 18 ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 นะคะ ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ก็คือว่า สูตรของเขาอ่ะก็จะเป็น สูตรของเขาก็คือจะเป็น QR ค่ะ เท่ากับ R ส่วน 4 คูณด้วย n บวก 1 นะคะ อันนี้ใช้สูตรนี้ในกรณีที่เขามาเป็นข้อมูลดิบนะ ไม่ได้แจกแจงเป็นตารางนะคะ จะต้องบวก 1 เข้าไปเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตรนี้นะจ๊ะ ในการ หา นะคะ โอเค ตำแหน่ง ควอไทล์ที่ 1 นะคะ ก็จะเท่ากับ1ส่วน4ค่ะ คูณด้วย5บวก1แบบนี้ค่ะ แล้วก็น้องก็จะได้เป็น1ส่วน4คูณ6ก็คือจะเป็น 1.5 นะคะ อันนี้นะ 1.5 ตำแหน่งที่ ควอไทล์ที่ 2 ค่ะ ก็คือจะเป็น2ส่วน4คูณ5บวก1เช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลข3นะคะ แล้วก็ตำแหน่งควอไทล์ที่3นะคะ ก็จะเป็นเศษ3ส่วน4คูณด้วย5บวก1นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4.5 จ้ะ โอเคนะ เรามาดูกันนะจ๊ะ ก็จะมี A1 นะคะ A2 A3 A4 แล้วก็ A5 โอเคนะ เรามาดูนะ เขาบอกว่าตัวแรกตำแหน่งควอไทล์ที่ 1 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 18 เนี่ย ตำแหน่งควอไทล์ที่ 1 นะ ควอไทล์ที่ 1 มีค่า 18 นะ โอเค เขาบอกว่าตำแหน่งมันอยู่ระหว่าง 1.5 มันอยู่ 1.5 ก็คือประมาณนี้ 1.5 ตำแหน่ง 1.5 นะ มีค่า 18 โอเค ตำแหน่ง 1.5 นะ มีค่าเป็น 18 ตัวนี้น้องๆก็จะได้ว่า A1 บวก A2 หาร 2 เท่ากับ 18 โอเคไหมคะ แล้วเราก็จะได้อีกว่า a1 บวก a2 จะเท่ากับ 36 ได้แล้วนะ step แรกนะคะ ถัดไปตำแหน่งที่ควอไทล์ที่2อ่ะมันอยู่ตัวที่ 3 นี่นะ ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 2 ค่ะ อยู่ตำแหน่งที่ 3 ของข้อมูล เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 2 มีค่า 25 น้องเอาเขียนเลยค่ะ ตัวนี้ว่า 25พี่ปั้นเขียนข้างบนเลย 25 ถัดไปตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 ค่ะ อยู่ตำแหน่งที่ 4.5 ของข้อมูล 4.5 ของข้อมูลก็คือประมาณนี้ นะคะ เราก็จะได้ว่าตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 มีค่า 28 นะคะ ก็ได้เหมือนกันเป็น A4 นะคะ บวกด้วย A5 หาร 2 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 28 แบบนี้ นะคะ โอเค แล้วเราก็จะได้เลยว่า อ๋อ A4 นะ บวก A5 เราก็จะได้ 56 นี่ตามนี้ ทีนี้เขาถามว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราอะเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็หมายความว่าเราจะต้องเอาทุกตัวค่ะ A1 บวก A2 บวก A3 บวก A4 บวก A5 บวกหมดเลยนะคะ แล้วก็หารด้วย 5 ถึงจะได้เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นก็อยากได้ x bar นะคะ x bar จะเท่ากับ เอา ตัว a1 กับ a2 นะคะ a1 กับ a2 a1 บวก a2 ก่อนได้เท่าไหร่ นี่ไง ได้ 36นี่นะ สูตรก็จะเป็น a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 หารด้วย 5 แบบนี้นะคะ เอาล่ะ เรามาดู a1 บวก a2 ค่ะ ได้ 36 a3 เป็น 25 a4 กับ a5 ค่ะ มีค่า a4 กับ a5 นะคะ มีค่า 56 นะ สวยๆ ได้มาแล้วพี่ปั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x bar จะเท่ากับ 36 บวก 25 แล้วก็บวกด้วย 56 หารด้วย 5 นั่นเองนะคะ ซึ่งมีค่า 23.4 นี่คือคำตอบจ้ะ 23.4 ตอบข้อ 1 นะคะ นี่คือคำตอบ